ไอเรานึกว่าเขาทำกระบอกล้มที่ไหนได้มันมาขึ้นข้างล่าง
แต่นี่แหละเขาโชว์
มันมีพลุ
โอ้ไม่กลัวลูกไม่กลัวค่ะไม่กลัวก่อน แต่ละอำเภอที่จุดพลุบอกคือการแต่งตกแต่งเรือไงแอน
นึกว่าอิสราเอลแกว่า เสร็จแล้วมั้งคนเขากลับอ่ะ คิดว่าน่าจะตรงองค์พญานาค
No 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 โอ้ เนี่ย
ไม่โดนโดนเหรอ
มันจะเหมือนอิสราเอลนะเสียงเนี่ย <laughs> โอ้โห นั่งเฉยๆยายนั่งดูนั่นแหละ ไม่ใช่อิสราเอลนะครับนครพนม งานไหลเรือไฟครับ
งามบอกงามบอก
ว้ายปิวมาหาเรามาแล้ว
<laughs> อ๋อลมมันพัดเข้าเราเนาะเรือมันเลยขวางเนี่ย สายน้ำไปนู่นแต่ลมแทงมานี่